สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาสายมะลิทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็อาจจะมา อธิบายถึงหลักการใช้ ยูเรียหรือไนโตรเจนนะครับ แบบ สไตล์ที่ผมกำลังคิดอยู่นะ คือ ยูเรียหรือตัวไนโตรเจนเนี่ยมันเป็น ตัวที่ใส่ปุ๊บ ดูดซึมไว ละลายไปกับดินไวแล้วก็ระเหิดระเหยไปกับน้ำนะครับหรือว่าระเหิดไปทางอากาศ ฉะนั้น การใช้ไนโตรเจน ที่ควรแนะนำให้ใช้นะครับสำหรับความคิดผมนะผมว่าเหมาะสำหรับพวกดินทรายครับ ทำไมถึงบอกว่าเหมาะสำหรับดินทรายดินทรายเนี่ยมันเป็นดินที่แห้งเร็วถูกไหมครับ การที่เราหว่านปุ๋ยลงไปในดินทรายปั๊บเนี่ย คุณลองคิดดูนะถ้าเราใช้สูตรปุ๋ยเนี่ย เราหว่านลงไปปุ๊บเนี่ยมันใช้ระยะเวลากี่วัน กว่ามันจะเขียว ถูกไหมครับแล้วไอระยะเวลาหลายวันที่กว่ามันจะเขียวเนี่ย น้ำมันแห้ง หรือว่าน้ำมันอาจจะหมดไปแล้วก่อนที่ข้าวจะเดินราก แล้วก็ดูดซับดูดปุ๋ยนะครับจากดินเนี่ยเข้าไป ที่ลำต้นเสร็จแล้วลำต้นก็จะเอาไปเลี้ยงที่ใบเพื่อสงเคราะห์แสงผมมองว่า ถ้าเราใช้ ยูเรียเพียวๆในนาที่เป็นนาดินทรายหรือว่านาดอนเนี่ยผมว่าเหมาะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่านาดอนหรือนาดินทรายเนี่ยค่อนข้างจะ1น้ำแห้งไว2น้ำมักจะเก็บไม่อยู่นะครับและอย่างสุดท้ายข้าวนาดินทรายเนี่ยมันเดินกอแต่กอดีกอใหญ่ต้นสูงและส่วนใหญ่ตอนมันหักล้มหรือว่าตอนมันล้มเนี่ย มันไม่เสียหาย เพราะน้ำมันไม่ขัง อันนี้ผมกำลังคิดอยู่แล้วกำลังมองวิธีการทำอยู่นะครับ แต่สิ่งที่ ยูเรียมันไม่ตอบโจทย์อยู่อย่างเดียวนะครับสำหรับไอนาดินทรายแล้วก็ไอนาแห้งไวเนี่ย คือ หญ้าครับ ผมว่ามันไปกระตุ้นหญ้าเร็วไป อันนี้ผมก็เลยยังไม่ได้ทำการทดลองนะ เดี๋ยวให้ผมทำการทดลองก่อนเดี๋ยวผมจะ มาแชร์มาบอกต่อว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับ ส่วนสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยเนี่ยนะครับสำหรับนาดินทรายหรือนาดอนเนี่ย ก็คือเราหว่านปุ๋ยอะไรก็ได้ที่มันดูดซึมเร็ว นะครับ ก็คือหว่านปุ๊บแล้วละลายไวละลายเร็วนะครับ และ ดินที่มันเหมาะสมกับยูเรียอีกอย่างหนึ่งก็คือดินที่ ข้าวมันไม่งามมันไม่ไหล นะครับ คือหลักพิจารณาหลักการดูแล ข้าวเนี่ย ผมมองว่า ก่อนเราจะใส่ปุ๋ยยูเรียทุกครั้งเนี่ย เราควรจะต้องหันมามองใบข้าวต้นข้าวเราเป็นหลักครับ อย่างเช่น 1ต้นข้าวเรา หว่านลงไปหนาหรือเปล่าหรือว่าหว่านลงไปบางอย่างเงี้ยสมมุติว่าเราหว่านข้าวบางการใช้ไนโตรเจนหรือยูเรียเนี่ยคุณใส่เยอะได้นะครับใส่เกินไร่ละ10โลได้นะครับ แต่ถ้าเราหว่านถี่เลยเนี่ยแบบเราหว่านยิบเลยหว่านแบบ หนาเลยอะลำต้นนี่ชิดติดกันเลยความแออัดความหนาแน่นเยอะเนี่ยผมว่ายูเรียไร่ละ5โลเพียงพอครับ ทำไมผมถึงบอกว่ายูเรียไร่ละ5โลเพียงพอเมื่อคุณใส่ยูเรียลงไปเยอะในขนาดที่ต้นมันหนาแน่นเนี่ย คุณคิดว่าข้าวเนี่ยมันจะรีดตัวเองขึ้นแล้วแข่งกันคราวนี้มันจะเกิดสภาวะ เฟื้อใบครับใบมันเยอะนะครับเพราะว่ามันมีตัวไนโตรเจนเยอะ ผมก็เลยมองว่า ถ้าเราหว่านข้าวหนาเนี่ย ใส่สูตรปุ๋ยดีที่สุดนะครับเพราะว่าสูตรปุ๋ยเนี่ยมันกินช้ามันเติบโตช้า และมันก็ ค่อยๆกินค่อยๆดูดซึมไปนะครับ แต่ในระยะที่มันค่อยๆกินค่อยๆดูดซึมเนี่ย น้ำในนาเราเนี่ยมันก็จะต้องไม่แห้งด้วยนะครับก็คืออยู่ในลักษณะเฉาะแฉะ หรือว่าจากมีน้ำก็มาเป็นเฉาะแฉะ นะครับ ส่วน ถ้าเราหว่านห่างเนี่ย ตอนเราไปใส่สูตรเนี่ย ส่วนใหญ่ข้าวมันช้าครับมันเดินช้าผมว่ามันเดินช้านะ เพราะว่าระยะห่างมันห่างอยู่แล้วนะครับการที่เราเร่งประสิทธิภาพไปเยอะๆได้เนี่ยเพราะว่าใบมันไม่เฟื้อเพราะว่าต้นข้าวมันน้อย ใบมันก็เลยน้อย ถึงมันเฟื้อแต่ใบมันน้อยอ่ะเข้าใจไหมครับมันไม่ได้หนาเฟ้อฟ้ามันแบบมันดูถึงมันจะงอใบโค้งงวยแล้วเนี่ย มันก็จะไม่ดูแบบ เฟ้อฟ้าหรือว่าดูแบบติดกันนะครับการดูแลเรื่องเพลี้ยเรื่องเชื้อราก็จะง่ายนะครับเพราะว่าระยะ ใต้ล่างเนี่ยเขาโป่ง นะครับข้างบนมันอาจจะหนาถี่ก็จริงนะครับ ฉะนั้นถ้าถามผมว่าการใช้ยูเรียในรอบที่1เนี่ย มีความจำเป็น พอๆกับสูตรนะครับส่วนรอบที่2เนี่ย นะครับ ผมให้มองอย่างนี้ว่าถ้าต้นข้าวคุณเนี่ย มันไม่งามเกินไปนะครับแบบต้นตรงใบตรง ลักษณะออกเหลืองนะครับหรือว่าออกไม่ค่อยเติบโตดีใบมันไม่ค่อยงอหรือว่าใบไม่เยอะไม่หนาพอเนี่ย รอบ2เราสามารถผสมยูเรียกับสูตรได้นะครับ ซึ่งหลักพิจารณายูเรียในรอบแรกเนี่ยจำเป็นต้องใส่นะครับยูเรียในรอบที่2เนี่ย จะจำเป็นต้องใส่หรือไม่จำเป็นต้องใส่ผมให้ทุกท่านพิจารณาจากต้นข้าวครับ ก็คือถ้าต้นข้าวใบไม่ค่อยเยอะ ต้นเรียวใบเรียวใบไม่ค่อยโค้งไม่ค่อยงอไม่ค่อยปะกันอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถผสมยูเรียกับสูตรลงไปในรอบที่2ได้เลยนะครับ ส่วน ถ้าใบข้าวงามนะครับคือลักษณะต้นเขียวตองแต่ใบเนี่ยดูหนาดูเยอะแล้วก็ค่อนข้างจะใบฟูๆใบแบบ งามๆหน่อยอันเนี้ย รอบ2ไม่จำเป็นต้องใส่ยูเรียครับแค่เพียงสูตรก็เพียงพอนะครับ อันนี้คือหลักที่ผมมองนะแล้วผมกำลังจะ วิจัยการทำอยู่นะครับว่า ถ้าเราใส่ยูเรียกับสูตรในรอบ1กับรอบ2ปั๊บเนี่ย แล้วรอบ3เนี่ย เราใส่แต่สูตรอย่างเดียวเนี่ยผลผลิตจะแตกต่างกันไหม แต่ถามว่าใส่ยูเรียทั้ง3รอบเลยเนี่ยเคยทำแล้วนะครับซึ่งปัญหาที่เราเจอหลักๆเลยก็คือหนอนคอรวง เชื้อราคอรวงแล้วก็เพี้ยนะครับมักจะมาตายในตอนจบ ซึ่งหลังๆมาเนี่ยผมก็จะไม่ใช้ยูเรียในรอบที่3ส่วนใหญ่จะจบอยู่ที่รอบ1กับรอบ2ครับยูเรีย เพราะว่ารอบแรกเนี่ย เราเร่งต้นเร่งใบต้องผสมยูเรียอยู่แล้วนะครับ ส่วนรอบ2เนี่ย มันเป็นระยะที่ว่าเราต้องพิจารณาต้นข้าวนะครับต้นข้าวเขียวงามก็ไม่ต้องใช้ ถ้าต้นข้าว ใบเรียวๆไม่ค่อยเยอะใบแจ้ๆแกนๆอันเนี้ยเราก็ต้องผสมยูเรียนะครับอันนี้คือหลักพิจารณายูเรียเนาะ ส่วนรอบท้ายเนี่ย จะแจ้จะแกนยังไงก็แล้วแต่ ผมว่ายูเรียใส่ไปเนี่ย ปัญหามันเยอะครับ และอีกอย่างปัญหาสุดท้ายเนี่ยก็คือเมล็ดข้าวเนี่ยมันมักไม่เหลืองครับมันเขียว ผมก็ไม่รู้ว่ามันเขียวจากตัวไนโตรเจนหรือเปล่านะเพราะผมเคยทำคือมันสุกช้าครับใบมันเขียวรวงมันเขียว นะครับ ฉะนั้น ผมมองว่านาที่ลุ่มนะครับนาที่ลุ่ม นาที่ขังน้ำอยู่ตลอดอย่างเงี้ยนะครับผมพูดเลยว่านาที่ลุ่มนาขังน้ำตลอดเนี่ย ยูเรียรอบ2กับรอบ3เนี่ยไม่ควรใส่ นะครับเพราะ มันงาม มีทุนของความงามอยู่แล้วนะครับ แนะนำเป็นสูตรจะดีกว่า ส่วนไอ้นาดินทรายนะครับไอ้นาดินทรายนาแห้งไวๆนาแบบ ใส่ปุ๋ยยูเรียรอบแรกไปก็ยังไม่กระตุ้น ใส่รอบ2ไปก็ยังนิ่งไม่ค่อยกระตุ้นอันเนี้ยสามารถใส่ได้รอบ1รอบ2รอบ3ได้เลยยูเรียนะครับ เพราะว่ายังไงข้าวนาดินทรายหรือว่านาที่ไม่ค่อยงามอยู่แล้วเนี่ย ยังไงใส่ยูเรียกับสูตรเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับใส่ได้ทั้ง3รอบนะครับ เดี๋ยวผมลองทดลองดูก่อนนะครับ เพราะว่าผมเข็ดนะผมเข็ดที่ผมไม่เคยพูดถึงยูเรียเนี่ยผมเข็ด เพราะผมมองว่ายูเรียมันคือตัวต้นเหตุแล้วก็ปัญหาหลายๆอย่างที่จะตามมานะครับผมเลยไม่ได้หยิบยกยูเรียขึ้นมาเลยนะครับ